มาอยู่ในท่ออยู่ในท่อ
เราจะพยายามฟาร์มอะไรทุกอย่างไป
อุ้ยน้ำท่วมลุงน้ำไม่ได้
ไปน้ำ โอ้ย
ไม่ได้
บรรยากาศอย่างดีอ่ะอ๋อต้องถือมีดฟันครับในน้ำสู้กันด้วยมีด
เออต้องถือมีดฟันปั๊ม
บุ๊บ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  บุ๊บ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  ทำไม
ไม่ไหวยิง
เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะเนี่ยใครอ่ะใครอ่ะ
เอามีดฟันมันเอามีดฟันมันไอ้นี่ไอ้นี่อ้าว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 ตาย
น้อง
มันมาดักเราไอ้ตัวนี้มาดักเรา
ใครอ่ะ
เราปั๊มยาในน้ำได้
เฮ้ยใครอยู่ใต้น้ำมาลุง ลุงมีคนอยู่มีปลาล้มปลาล้ม
ไม่แต่ลุง ปลาล้มโอ้ยโดนแฟดตายจะบอด ใครไม่รู้มันชุบตัวเองได้ปะน่ะ ตาย ตาย ตายแล้วสยศ ลงมาช่วยแล้วช่วยชีวิต
ไอ้ตายหมดยังตายหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วช่วยชีวิต
โอเค
ว่ายน้ำยิงกัน ซิลทีม4กับทีม6ปะทะกันครับเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะครับทีมผมดีว่าช่วยกันไว้ได้ทันนะครับกะว่าจะมาหา safe ฟรีใน Zero Dam Sink Point นะครับกลายเป็นว่ามีคนมาดักตรงจุดน้ำท่วมนั่นเองซึ่งมันมีคนแย่ง safe กันอยู่แล้วนะฮะก็ต้องระวังกันอย่างที่บอกนะครับโหมด Operation เนี่ยคนจะค่อนข้างแย่งของกันนะครับถ้าเกิดว่าช่วยกันไม่ดีเนี่ยแตกของหายหมดแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครมาแย่ง safe ได้มีลุ้นของแดงมูลค่าสูงนะลองมาเล่นกันดูได้นะครับกับโหมด Operation ในเกม Garena Delta Force มีทั้งในมือถือและก็เวอร์ชัน PC ด้วยนะครับ